สวัสดีเพื่อนนักลงทุนครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวกันสักหน่อยนะครับ ตลาดฟิวเจอร์ตอนก่อนเปิดตลาดเนี่ยก็โอเคขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แต่พอตลาดเปิดก็ยังคงสวยๆอยู่ครับ ตลาดหุ้นเราเปิดบวกแบบสวยๆนะครับ หลังจากทรัมป์โทรคุยอิสราเอลแล้วครับ บอกว่าจะไม่โจมตีอิหร่านแล้ว แต่ว่าก็ยังวางใจไม่ได้นะ ยังมีข่าวเล็ดลอดออกมานะฮะทรัมป์ก็บอกว่าจะต้องไม่โจมตีจริงๆนะ ถึงจะจบแบบสวยๆนะครับ ส่วนอิหร่านก็นะยังคงมีเกิดการโจมตีอยู่บ้างนะฮะต้องลองติดตามกันต่อไปนะครับ สถานการณ์นั้นยังไม่นิ่งนอนใจนะยังไม่ได้แบบนิ่ง 100% ในเรื่องของที่ต้องน่าห่วงนะฮะข้อมูลเศรษฐกิจดูไม่ค่อยดีอยู่ครับ ทั้งราคาบ้านความเชื่อมั่นผู้บริโภค ยังคงต่ำกว่าคาด แถมลุงเจอโรมพาวเวลนะฮะวันนี้3ทุ่มนะครับออกมาพูดแล้วพรุ่งนี้ก็จะมีอีกนะฮะเฟดก็เตรียมออกจะมาพูด 2 วันนะฮะว่าตอนนี้ก็คร่าวๆครับยังไม่รีบลดอัตราดอกเบี้ยนะฮะจำเป็นต้องรอดูสถานการณ์ก่อนนะแต่ตลาดก็ไม่ได้ว่าตกใจอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่คาดกันอยู่แล้ว เนี่ยเจอโรมพาวเวลพูดแล้วนะครับว่าทำไมถึงไม่ลดดอกเบี้ยเพราะว่าเหตุผลที่เรายังไม่ลดดอกเบี้ยเนี่ยก็เพราะว่ามีแต่คนคาดการณ์ทั้งในและนอกเฟดนะฮะว่าเงินเฟ้อจะกลับมาพุ่งขึ้นแรงอีกครั้งในปีนี้ก็เลยว่าต้องระมัดระวังดูข้อมูลแบบว่า สถานการณ์ด้านหน้าเนี่ยเป็นหลัก แบบต้อง เรียกว่าครอบคลุม ระมัดระวังนะเศรษฐกิจถดถอยไหมนะแกก็ยืนยันเสียงแข็งว่าก็ขอยืนยันตรงนี้เลยว่าเศรษฐกิจอเมริกายังคงไม่ได้เข้าสู่ภาวะถดถอยนะครับ โอเคก็ต้องติดตามกันต่อไปนะพรุ่งนี้ก็มาอีกนะฮะ อารมณ์ตลาดตอนนี้เป็นยังไงครับกรีดนะฮะที่57นะครับผมตอนนี้ตลาดอยู่ในโซนความโลภนิดๆนะฮะหมายความว่าคนก็เริ่มมั่นใจและกล้าลุยมากยิ่งขึ้นแต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับมีแบบมีแผนกันเพราะว่าตลาดนั้นก็ยังคงมีความสุ่มเสี่ยงอยู่นะฮะยังไม่จบแบบ 100% สวยๆนะครับ Big Three ทะลุ 10 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเรียบร้อยแล้วนะฮะ สุดยอดไปเลย3บริษัทนะครับก็คือ Microsoft Nvidia และ Apple นะครับเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของตลาดหุ้นนะครับแสดงเห็นว่านี่แหละฮะของแท้นะครับแข็งแกร่งจริงๆหุ้นเทคยักษ์ใหญ่เชิงบวกมากๆนะครับก็ในฐานะที่เก็บทั้ง3หุ้นนี้มาอย่างยาวนานนะครับก็ต้องบอกว่าไม่รู้ใครจะคิดอะไรนะแต่ตอนนี้มีความสุขมากๆเลยครับเห็นเงินมันเติบโตแล้วก็คิดว่าเนี่ยฮะตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยนะครับในระยะยาวนะเก็บแบบ long term น่าจะช่วยเราเกษียณได้จริงๆนะครับ และมันก็ยังมีอีกหลายหุ้นนะฮะที่ไม่ได้พูดถึงที่มันค่อยๆเติบโตนะครับเพื่อนๆครับออมไปด้วยกันนะครับใจเย็นๆค่อยๆให้เงินมันเติบโตนะครับโอเคไปต่อ ป้าเคทรีนะแกช็อปอะไรบ้างครับ คือมี 3 หุ้นเด็ดนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยแกช้อนประมาณสัก 15 ตัวนะเมื่อวานนะครับ ที่เด็ดๆก็มี AMD นะฮะ Shopify แล้วก็ Taiwan Semiconductor ป้าจัดแล้วเฮ้ย <laughs> ป้าจัดแล้วนะฮะ ยังคงเชื่อมั่นในกลุ่มนี้อยู่แต่ก็ขาย CRCL นะครับ Circle ขายไปก็เป็นการขายครั้งที่ 4 ในรอบ 6 วันทำการล่าสุดนะฮะ ก็ต้องจับตาดูว่าป้ามองเห็นอะไรแต่มัน make sense อยู่แล้วครับซื้อถูกขายแพง มันเป็นอะไรที่ต้องขายทยอยขายถูกต้องแล้วนะครับ เพราะว่าป้าแกไม่ได้สายเก็บยาวๆเนิ่นนานอะไรอยู่แล้วนะครับเนี่ยมี trim ขายออกกันไปบ้าง สบายๆ มาวงการ AI กันบ้างครับ ASML ผู้กุมชะตา AI เจ้านี้แหละฮะคือเบื้องหลังความสำเร็จของชิปทั้งหมดที่แท้จริงนะฮะแล้วก็วงเล็บหน่อยชิปขั้นสูงด้วยนะฮะเพราะว่าพี่แกก็ผูกขาดเครื่องผลิตนะคือเป็นเครื่องจักรใช้ในการทำชิปขั้นเทพ ไม่ว่าจะเป็นของ AMD NVIDIA ยังไงก็ต้องใช้ครับ รวมถึงอีกหลาย ๆ เจ้านะครับ แล้วก็ TSMC เนี่ยจะไปทำโรงงานใหม่ สร้างโรงงานใหม่ ยังไงก็ต้องอุดหนุนนะครับ นี่เป็นหุ้นที่จารย์โจเซฟคาร์สันนะฮะเก็บด้วยนะครับผม Microsoft ฮะปล่อยของเปิดตัว MU หรือ MU AI จิ๋วแต่แจ๋วนะฮะ ออกมาให้วิ่งบนชิป NPU ในคอมรุ่น Copilot Plus ครับ โดยเฉพาะให้มันทำงานบนเครื่องได้เร็วปรี๊ดเลยฮะ ไม่ต้องง้อเน็ตตลอดนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังวันนี้ก็น่าจะขึ้นนะฮะเซลเซียสครับ เพราะสำนักวิเคราะห์อย่าง UBS บอกว่ายังแรงดีไม่มีตกนะฮะ พร้อมทั้งผู้นำอย่าง Monster ด้วยนะฮะ ปีนี้โตมาแล้ว 12%คาดว่าจะโตได้อีกทั้งปี เพราะว่าคนก็ยังนิยมดื่มกันอยู่นะฮะ แถมดื่มบ่อยขึ้นด้วย ใครชอบสายนี้ก็จัดไปเชิงบวกนะครับเซลเซียสนั้นก็ยังออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอยู่นะครับ แล้วก็ต้องอย่าลืมครับ พี่แกเข้าไปคว้าอารานี่มาแล้วนะกำลังปรับโครงสร้างกันอยู่ทั้งอารานี่ทั้งกับเป๊ปซี่โอ้ได้ลุ้นอยู่นะเซลเซียสนะครับ ก็อาจจะ ใครที่จะไปมองบนๆหน่อยก็อาจจะเก็บรอสักนิดนึงนะครับผมคิดว่าน่าจะไปถึงแนวต้านต่อไปได้ครับเซลเซียส ศึกไร้คนขับนะมาแล้วฮะ Uber Waymo ของ Google นะครับผมเมื่อวานเป็น Tesla วันนี้ก็เป็นทีของ Uber บ้างนะฮะ เพราะว่าตอนนี้คนแอตแลนตาสามารถเรียกแท็กซี่ไร้คนขับของ Waymo ลูกรักของ Google ผ่าน Uber ได้แล้วนะฮะ นี่งานนี้ Tesla ก็มีหนาวบ้างเหมือนกัน คือเมื่อวาน Tesla ก็แรงครับ วันนี้ก็หลีกทางให้ Uber เดินบ้างครับผม Tesla ครับเจองานเข้า Robotaxi ของ Tesla โดนหน่วยงานรักษาความปลอดภัยของรัฐจ้องเขม็งนะหลังจากมีคนปล่อยคลิปว่าอาจจะขับซิ่งไปนิดหน่อย ในวันแรกที่เริ่มเก็บเงินโอเคเมื่อวานเรามีเคลิ้มๆเกาๆกันใช่ไหมฮะนุ่มมากวันนี้ก็นะหลังตลาดปิดก็มีข่าวนี้มาบ้างโอเคก็มาค้านกันหน่อยครับหุ้นจะได้ไม่โฟโม่แรงเกินไปมีเวลาให้เก็บกันบ้างนะให้พิจารณากันมากขึ้นนะครับสำหรับ Tesla ก็มองระยะยาวนะครับเดือนสิงหาเดือนกรกฎาจะค่อยๆปล่อยรถมากยิ่งขึ้นนะครับและเขาตั้งเป้าหมายว่าอีก5เดือน จะปล่อยรถให้มากกว่า Waymo ทั้งหมดเลยนะครับ นี่คือเป้าหมายของ Tesla ก็ไปลองดูกันครับว่าจะ ได้ตามนั้นหรือเปล่า แต่ว่าผมเนี่ยมองไปในเรื่องของ Optimus ด้วยนะ หุ่นยนต์ปลายปีนี้แล้วก็เรื่องของพลังงานนะครับ ที่เขาอยู่ใน sector พลังงานสะอาดอยู่เหมือนกันของ Tesla กำไรดีมากนะครับ แล้วถ้าใครเห็นกราฟของ Tesla ตรงนี้เติบโตขึ้นตลอดน่าสนใจระยะยาวเป็นเทรนด์อนาคตด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เลยมองยาวๆครับ สบายๆ Tesla เก็บระยะยาวอยู่แล้ว วงการคริปโตกันบ้างครับ ชาวคริปโตส่วนใหญ่ยังเฮนะฮะ กลับมาแล้วนะครับ ราคาบิตคอยโอ้โห ลงวันเดียว เซ็งกันไปเลยนะครับบิตคอยก็ยิ้มกันทั่วหน้าครับ บวกครับ ราคาพุ่งแรงครับ กลับมาใกล้ๆกับแนวต้านอีกแล้ว แถมมีข่าวดีเรื่องของกฎหมาย stablecoin มาช่วยหนุนอีกยาวๆกันไปเลยฮะบิตคอยจะขึ้นได้อีกแน่นอนนะฮะ มั่นใจสุดๆ ก็เก็บกันบ้างนะฮะ แล้วก็ CRCL ครับ สวนทางUSDC นะครับ มีแววว่าจะร่วงหนักไม่ต้องมีแววครับ ร่วงไปแล้ว หลังจากที่ปิดบวกมา 3 วันรวดนะครับ แล้วก็ตอนก่อนตลาดเปิดก็ร่วงไปประมาณสัก 7%นะครับ ป้าเคที่ก็ขายทิ้งด้วยนะ ก็ต้องมีกันบ้างครับ เก็บกำไรJP Morgan ครับ วันนี้ all time high ยินดีกับผู้ถือหุ้น JPM ทุกๆท่านนะครับ ได้ทั้งราคาเติบโต ได้ทั้งปันผลนะฮะ นี่คือพี่ใหญ่สุดของวงการธนาคารนะฮะ JPM ใครเป็นสายปันผลเติบโตนะ คือปันผลเติบโตทุกปีต้องการแบบนี้ แล้วก็ราคาหุ้นก็ขึ้นด้วย พิจารณานะฮะ JP Morgan จังหวะลงทุนใดๆก็ตาม watch list ไว้ เนี่ยหุ้นเนี่ยเก็บมานานอยู่เหมือนกันเป็นหุ้นที่ดีมากๆนะฮะอันดับ1นะฮะอันดับ 2 คือ Bank of America คือทำเป็นเล่นนะเขาขึ้นดีมากๆจริงๆนะครับรวมทบต้นเนี่ย ให้ผลกำไรดีกว่าการเก็บหุ้น Google อีกต่างหากนะครับลองทำการบ้านดู และก็จะพูดว่าไม่มีวันล้ม ล้มยากมากๆแล้วกันนะเพราะว่าทั้งเงินของสหรัฐทั้งเงินของทั่วแบบหลายๆประเทศอ่ะอยู่ที่ JP Morgan นะครับลองทำการบ้านกันดูต่อไป Nu Holdings นะฮะวันนี้ก็น่าจะขึ้นมาบ้างนะครับ แบงก์ดิจิทัลลาตินอเมริกันนะฮะลาตินอเมริกาก็ยังคงโตไม่หยุดนะครับลูกค้าเพิ่มเดือนละเป็นล้านคน อันนี้จริงๆนะฮะเดือนละเป็นล้านนะฮะรายได้ยังโตกระฉูดแต่สู้กำไรไม่ได้ครับกำไรพุ่งเกิน 70% นะครับผมโห ยังคงโหดอยู่ครับ เนี่ยตอนนี้ sideway รออยู่นะนูอ่ะใครอยากจะเข้าก็ลองทำการบ้านกันดูราคายังรอนะครับหุ้นเติบโตนอกสายตา FedEx ครับคืนนี้รู้กันจะประกาศผลประกอบการประจำไตรมาสนะต้องตามว่า CEO จะพูดถึงอนาคตอย่างไรท่ามกลางเรื่องของภาษีต่างๆเพราะถือเป็นตัวชี้วัดเศรษฐกิจของโลกด้วยเช่นกันนะครับต้องดูซิคนอเมริกันยังคงส่งหนักอยู่หรือเปล่านะครับหุ้น courier ส่งพวก shipment มีไปต่างประเทศด้วยนะทั้ง domestic ทั้ง international นะครับ FedEx โอเคจบประมาณนี้ครับเราไปดูเรื่องของประเด็น HIMS กันดีกว่า HIMS เกมสวนกลับของ CEO เริ่มขึ้นแล้วครับผมต้องเท้าความก่อนครับก็คือเมื่อวานนะฮะบริษัทยายักษ์ใหญ่อย่าง Novo ครับประกาศเลิกคบ Hims and Hers ดื้อๆนะฮะเท่านั้นแหละฮะหุ้น HIMS ร่วงเกือบ 35% ในวันเดียวโอ้โหของจริงครับจาก 64 ร่วงมา 41 นะโดยประมาณนะครับคือฝั่ง Novo เนี่ยเขาออกมาบอกว่า HIMS เนี่ยขายยาที่ทำให้รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนะไม่ได้ตามมาตรฐานหาว่า HIMS เนี่ยขายยาที่เข้าข่ายผิดกฎหมายด้วยนะโอ้แรงเหมือนกันบอกว่าส่วนผสมบางอย่างเนี่ยมาจากจีนแถมไม่ได้รับการรับรองอีกนะก็ประมาณนี้นะครับก็เลยสร้างความกังวลไปนะครับ CEO เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มาต่อ CEO ก็ออกมาสวนแล้วนะครับเดี๋ยวเขาพูดยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับเขาบอกว่าเราผิดหวังที่เห็นฝ่ายบริหารของ Novo ทำให้สาธารณชนเข้าใจผิด คือในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีทีมฝ่ายขายของ Novo เนี่ยเข้ากดดันเราให้เราช่วยขายยาวิโกวีของทาง Novo เองเนี่ยโดยที่ไม่สนใจว่าจะเป็นการรักษาที่ดีที่สุดสำหรับผู้ป่วยแต่ละคนหรือไม่เราจึงปฏิเสธเรื่องนี้ไปเราไม่ต้องการถูกควบคุม ให้ทำในสิ่งที่ขัดต่อความเป็นธรรมไม่ต้องการให้บริษัทยาใดๆเข้ามาแทรกแซงการตัดสินใจของแพทย์ที่ถือว่าเป็นการตัดสินใจแบบอิสระ นะครับและก็จำกัดทางเลือกให้กับผู้ป่วยเนี่ยเราไม่ต้องการแบบนี้ครับเพราะว่าเราให้ความสำคัญที่สุดกับการปกป้องสิทธิ์ของแพทย์และผู้ป่วยในเพราะการรักษาเป็นเรื่องของรายบุคคลจริงๆแต่ละคนไม่เหมือนกันเราต้องซื่อตรง และไม่สามารถเอาใจบุคคลที่3ได้หรือต้องเอาใจเพื่อรักษาความสัมพันธ์เราทำไม่ได้ครับ เพราะสำหรับเราสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของผู้คนจะมาเป็นอันดับแรกเสมอแต่เราก็ยังคงให้การเข้าถึงการรักษาที่หลากหลายต่อไปรวมถึงยาของโนโวตัวนี้ด้วยเพราะว่าเพื่อให้แน่ใจว่าแพทย์นั้นยังคงสามารถเลือกยาตัวนี้อยู่ได้นะครับเพื่อจะตอบสนองความต้องการเฉพาะของรายบุคคลของผู้ป่วยแต่ละคนนั่นเองนะครับนะโอ้โห ออกมาสวนนะฮะไม่ต้องรอเกิน1วันนะฮะไม่ถึง24ชั่วโมงออกมาค่อนข้างเร็วถือว่าใช้ได้ครับถือว่าใช้ได้เลย CEO คนนี้ นะฮะก็เป็นคนที่ทะเยอทะยานเหมือนกันนะคุณแอนดรูก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับเรื่องราวมันเพิ่งเกิดขึ้น ตลาด เห็นยังไงกันบ้างนะครับฝั่งนักวิเคราะห์กับฝั่งทางโซเชียลฝั่งทางนักวิเคราะห์เนี่ยยกตัวอย่างสำนักซิตี้นะครับก็ถือว่าเป็นสำนักหนึ่งที่ขยันมากครับไปทุกเรื่องก็บอกว่างานนี้เป็นสัญญาณเตือนภัยนะครับสำหรับโนโวเลยเพราะว่าบริษัทแนว telehealth เนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของกฎหมายตามมาได้เพราะเป็นอะไรที่ ทางกฎหมายเนี่ยจับจ้องอยู่แล้วนะครับสำหรับธุรกิจแนวนี้ ส่วนเสียงของชาวเน็ตโซเชียลเสียงแตกนะฮะฝั่งหนึ่งก็กลัวว่า CEO จะพาทัวร์ลงนะครับโดนสอบสวนอะไรก็ว่ากันไปอาจจะทัวร์ลงก็ได้ อีกฝั่งหนึ่งก็เชียร์ว่าดีแล้วสู้กับยักษ์ใหญ่ไปเลยไม่ต้องไปถูกเขาควบคุมยึดมั่นใน เขาเรียกว่านวัตกรรมหรือว่าธรรมเนียมของบริษัทนะครับที่เอาความเป็นธรรมมาก่อนเอาสุขภาพของลูกค้ามาก่อนประมาณนี้นะครับก็เสียงแตกกันไป ไปดูกันต่อ แล้ว HIMS จะไปทางไหนต่อครับทางข้างหน้านะครับก็โหดเอาเรื่องฮะเสียคู่ค้ารายใหญ่ไปเต็มๆแล้วนะครับโนโวเพราะพี่แกถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยก็จะได้การขายจากโนโวมาด้วยฮะน่าจะดันยอดได้ค่อนข้างเยอะแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็ไม่ได้ตัดนะแต่ก็คงไม่ได้รับการสนับสนุนเหมือนเดิมนะครับ อาจจะโดนหน่วยงานรัฐเพ่งเล็งอันนี้เลยครับโอ้โหโนโวเปิดหัวมาแบบนี้HIMS งานเข้าแน่นอนโดนเพ่งเล็งแน่นอนนะไม่น่ารอดนะครับนักวิเคราะห์มองว่าอาจจะโตช้าลงด้วยนะถ้าไม่ได้โนโวเข้ามาช่วยแล้วก็โดนตรวจสอบจากหน่วยงานเนี่ยอาจจะมีอะไรที่คาดไม่ถึงผุดขึ้นมาก็ได้โอ้โหน่ากลัวก็เลยเทกันหนักเลยนะครับแต่ก็ยังมีแสงสว่างปลายทางอยู่บ้างนะครับก็โชว์ว่า HIMS เนี่ยก็ไม่ได้ต้องการให้ใครมาควบคุมนะครับเป็นอิสระไม่ต้องง้อใครตลาดยาลดน้ำหนักก็ยังใหญ่มากมีที่ให้เล่นอีกเยอะนะครับตอกย้ำผู้นำตลาด telehealth ให้มันชัดขึ้นนะครับว่าเขายืนยันด้วยวิธีการแบบนี้ก็ครึ่งปีหลังถึงต้นปีหน้า HIMS จะมี Product หลายตัวเปิดตัวนะครับก็หวังว่าจะไม่มีอะไรมาหยุดยั้งไทม์ไลน์ตรงนั้นนะครับซึ่งเป็นไทม์ไลน์ที่นักทุนยังคงถ้าใครติดตามก็ยังคงติดไว้ในใจครับว่าหุ้น HIMS อาจจะไปกระโดดช่วงปลายปีหรือต้นปีหน้าก็ได้แต่ถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาโอ้โหก็บอกว่าต้องติดตามครับหุ้น HIMS นะฮะว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปนะเรื่องนี้ สอบสวนเนี่ยหนัก ปิดท้ายด้วยมุมมองของจันเชนะครับผมเนี่ยฮะจันเชก็เป็นคนแนะนำให้ผมเข้า HIMS ต้นน้ำกับเพื่อนสมาชิกช่องนะครับ ก็ บอกมุมมองมาให้กับสมาชิกช่องวันนี้ครับมาสรุปให้นะฮะจารย์บอกว่างานนี้เนี่ย HIMS เนี่ยไม่ได้แค่สะดุดนะฮะแต่โดนคู่แข่งอย่างโนโวนะคู่แค้นกันไปสาดโคลนใส่เต็มๆจนความน่าเชื่อถือพังทลายภายในวันเดียวนะครับการที่หุ้นร่วงหนักไม่ใช่เพราะงบไม่ดีแต่เพราะว่าโดนแฉจุดอ่อนเรื่องของการผสมยาที่สุ่มเสี่ยงต่อกฎหมายทำให้นักทุนเนี่ยกลัวว่าธุรกิจจะไปต่อไม่ได้นะครับ นี่เลยไม่ใช่จังหวะช้อนซื้อนะจารย์บอกเพราะว่า HIMS เนี่ยเหมือนต้องกลับไปเริ่ม reset นับหนึ่งใหม่หมดเลยแต่ก็ยังพอมีแสงสว่างอยู่บ้างถ้า HIMS ยอมรับความจริงแล้วยกเครื่องตัวเองใหม่หมดจดเปลี่ยนจากสตาร์ทอัพสายซิ่งมาเป็นบริษัทสุขภาพที่น่าเชื่อถือจริงๆก็อาจจะพลิกกลับมาได้เหมือนที่ Netflix เคยทำสำเร็จนะครับ ก็คือจานเชนเขาก็แบบว่าอยากให้ HIMS เนี่ยตั้งหน้าตั้งตาทำทุกอย่างให้มันถูกต้องเก็บนี้เป็นประสบการณ์การกระทำแบบนี้หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเข้าข่ายนะครับคือพี่แก เขาใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายอ่ะเพื่อนๆครับที่อเมริกาถ้าเรื่องของยาลดน้ำหนักของทางโนโวกับของลิลลี่เนี่ยถ้ามันขาดแคลนเนี่ยกฎหมายก็ให้ทำยา compound ได้ นะแล้วก็เดือนพฤษภาคมเนี่ยมันไม่ได้ขาดแคลนแล้วนะครับก็เลยทำไม่ได้แล้วแต่ก็มีข่าวเนี่ยที่โนโวพูดมาว่า HIMS ยังคงทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เนี่ยเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครพูดจริงใครพูดไม่จริงมันต้องมีคนที่บิดเบือนแน่นอนเราไม่รู้ฝั่งไหน นะฮะแล้วก็2หุ้นนี้ก็ดันเป็นหุ้นที่ลงทุนทั้ง2หุ้นด้วย นะครับก็นั่นแหละตามกันต่อไปถ้ามีอะไรอัปเดตหรือสำคัญสำคัญก็จะมาบอกเพื่อนๆแบบนี้ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้ก็แวะมาสั้นๆมาสรุปข่าวให้กับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ